ไปดูเรื่องของสมาคมกีฬาเพาะกายกันบ้างนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็จับมือกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเปิดหลักสูตรระยะสั้น ให้ผู้สนใจจากต่างประเทศเข้ามารับการอบรมในไทยนะครับนำโดยท่านนายกสมาคมเพาะกายนะฮะคุณสุกรีสุภวารีกุลนะครับแล้วก็มิสเตอร์ราเมสวามีที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสหพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลกครับเข้ามาหารือกับท่านอธิการบดีม.การกีฬาแห่งชาติคุณวิษณุไล่ชะพิษนะฮะเพื่อต่อยอดด้านการศึกษา ด้านการพัฒนาผู้ฝึกสอนการออกกำลังกาย หรือที่เราเรียกกันทับศัพท์ว่า personal trainer นะฮะซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเลย ไม่ใช่แค่ไทยนะในทุกๆประเทศด้วยนะครับ เพราะนั้นก็เลยทำให้ทางสมาคมกับทางม.การกีฬาแห่งชาติเนี่ยอยากจะบูรณาการหลักสูตร วิชาการแล้วก็การฝึกอบรมเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์เป็นการพัฒนาสู่วิชาชีพ โดยตั้งใจว่าจะเปิดเป็น take course ระยะสั้น 3-4 สัปดาห์ ให้ผู้ที่สนใจโดยเฉพาะในเอเชียใกล้ๆไทยเนี่ยส่งบุคลากรมาเข้าร่วมการอบรมนะครับ หลักสูตร National Bodybuilding Coaching Certificate ก็ปัจจุบันนี้สมาคมกีฬาเพาะกายนะครับ เปิดสอน 5 สาขาหลัก มีวิทยาศาสตร์การกีฬาด้านสรีระร่างกายและระบบกล้ามเนื้อ วิทยาศาสตร์การกีฬาชีวกลศาสตร์ด้านการเคลื่อนไหว วิทยาศาสตร์การกีฬาด้านจิตวิทยา วิทยาศาสตร์การกีฬาด้านโภชนาการ แล้วก็วิทยาศาสตร์การกีฬาด้านเวชศาสตร์การกีฬานะครับ